สอนมือใหม่เทรดทำกำไร เทรนไหล ด้วย เอ โอ บวก บี บี
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรด มีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี มีเงินทดลองให้เล่นฟรี หนึ่งหมื่น เหรียญ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม สามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลย และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาใช้เทคนิคนะครับสอง Indicator เป็นตัว เอ โอ กับ บี บี มาเทรดทำกำไรนะครับกับตลาด โอ ที ซี กันนะครับ อันดับแรกนะครับก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับ และเราก็มาใส่ Indicator สอง ตัว มาที่มุมซ้ายด้านล่างตรงนี้จะเขียนว่า Indicator เราก็กดขึ้นมาได้เลยครับ มาที่ตัวของ Popular มาเลือกเป็นตัวของ Bollinger Band นะครับ หรือตัว บี บี นั่นเอง เราก็กดขึ้นมาได้เลย สำหรับค่าของตัว บี บี นะครับ เราจะใช้เป็นค่า ยี่สิบ แล้วก็เลขสอง เสร็จแล้วเรากดใช้งานนะครับ ตัว บี บี ก็จะเข้ามาในกราฟนะ สำหรับตัวที่สองนะ ก็จะอยู่ในตัวของ Popular นะครับ อยู่ข้างบนตัว บี บี นี่แหละนะครับ เป็นตัว เอ โอ นั่นเอง เราก็กดขึ้นมาได้เลยนะครับ สำหรับตัว เอ โอ อ่ะ เราจะปรับค่าใหม่ เห็นเพื่อนๆบอกว่ามีไม่ถึง สองร้อย นะครับ อันนี้ผมก็จะปรับเป็นแค่ ยี่สิบ นะครับ ผมจะใช้ค่า ยี่สิบ กับค่า ห้า นะฮะ แล้วก็กดใช้งานนะครับ วันนี้ก็จะใช้ค่าตามนี้นะครับ ยี่สิบ กับ ห้า ยี่สิบ กับ สอง นะครับ อ่ะ นะครับ เราจะได้ เอ โอ เข้ามา อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขในการเข้าเทรดกันนะครับ สำหรับเงื่อนไขในการ buy อันดับแรกเราจะสังเกตของตัว เอ โอ ก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะ ว่าตัว เอ โอ เนี่ยนะครับ เป็นภูเขาที่อยู่ด้านบนไหมนะครับ สำหรับเทรนขาขึ้นตัว เอ โอ ต้องเป็นภูเขาที่ตั้งแบบด้านบนแบบนี้นะครับ และเราก็จะเข้า buy ตอนที่มันเป็นแท่งสีเขียวนะครับ ภูเขาลูกสีเขียว ส่วนถ้าภูเขาเริ่มเป็นลูกสีแดงนะครับ หรือแบบตรงนี้นะครับ เราก็จะเริ่มหยุด buy นะครับ เริ่มหยุด buy ไว้เป็นสีเขียวใหม่นะครับ และเราค่อยเข้านะครับ แบบแบบสีเขียวตรงนี้เราค่อยเข้าเทรดนะครับ ถ้าเริ่มเป็นสีแดงเราก็เริ่มหยุดนะฮะ พอเริ่มเป็นสีเขียวเราก็เทรดต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับในการเข้าเนาะ อ่ะมาดูกันนะครับ แล้วก็ อีกเทคนิคนะฮะ เราต้องดูตัว บี บี ประกอบก็คือการที่เส้นกึ่งกลางเส้นสีส้มตรงนี้นะครับ ต้องแท่งเทียนเนี่ยต้องอยู่สูงกว่าเส้นกึ่งกลางของตัว rainbow นะครับ เราถึงจะมองเป็นเทรนขาขึ้นและเราก็ follow ซื้อขึ้นตามนะครับ จากสังเกตเห็นไหมตรงนี้เป็นแท่งสีเขียวนะครับของตัว rainbow เนาะ แท่งเขียวปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับ เป็นแท่งเขียวที่ ปิดเหนือแท่งกึ่งกลางของ rainbow นะครับ เราก็เปิด follow buy ซื้อขึ้นต่อไป อันนี้ก็เป็นการแบบ follow ไปตามเทรนนะครับสำหรับเทคนิคเทรดนี้สำหรับเงื่อนไขในการ sell อ่าก็จะเห็นนะฮะเรามาสังเกตของตัวกรอบของตัว เอ โอ กันเลยนะครับ เอ โอ ตรงนี้เห็นไหมเป็นภูเขาที่อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ และเราก็สังเกตเส้นกึ่งกลางของ บี บี แท่งเทียนอยู่ใต้เส้นนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มทิศทางการวิ่งลงนั่นเอง เหมือนเดิมเลยนะครับ พอขึ้นเป็นแท่งสีแดงใช่ไหมเราก็เน้นเปิดออเดอร์ซื้อลง พอเป็นแท่งสีเขียวเราก็หยุดเปิดซื้อลงนะครับ แล้วก็รอเป็นแท่งแดงใหม่แล้วค่อยเปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับ อย่างตรงนี้เป็นแท่งแดงนะครับ เราก็เปิด sell ซื้อลงนะครับ เป็นแท่งเขียวก็หยุดนะฮะ เป็นแท่งแดงซื้อลงอ่ะนะครับ มาดูกันเอ่อเป็นแท่งเขียวหยุด เป็นแท่งแดงซื้อลง อย่างแดงตรงนี้เห็นไหมกำลังไหลเลยนะฮะ แล้วตัว เอ โอ ก็เป็นสีแดงนะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงกันได้นะครับ อย่างตัว เอ โอ ตรงนี้เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นแท่งแดงเราก็ซื้อลงในแท่งนี้เห็นไหมก็ปิดชนะกันนะครับ เทรนส่วนใหญ่ก็จะไหลลงนะครับ เป็น เอ โอ สีแดงซื้อลงนะครับ ก็เทลงไหลหลายแท่งกันเลยทีเดียวอ่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับในการเทรดแบบ follow trend นะครับของตัว เอ โอ คู่กับตัว บี บี อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับสำหรับออเดอร์แรกนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญคริปโตนะครับกับตลาด โอ ที ซี ก็ตรงนี้เห็นไหมเราสังเกตของตัว เอ โอ กันเลย เอ โอ เป็นแท่งสีแดงนะครับ อยู่ใต้เส้นนะ เป็นภูเขาลูกข้างล่างนะครับเพิ่งเริ่มก่อตัวเลยนะครับ ตรงนี้อ่ะนะครับ แล้วเราสังเกตตัวแท่งเทียนนะครับ อยู่ใต้เส้นสีส้มแบบนี้นะครับ ก็เป็นแนวโน้มทิศทางที่จะวิ่งลง เราก็จะเปิดซื้อลงในแท่งเทียนถัดไปนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาเตรียมตัวเปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับ รอเปลี่ยนแท่งเทียนเราก็กดลงกันนะครับ ตอนนี้ สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็ทำการเข้าออเดอร์ซื้อลงนะครับ ตามสูตรของตัว เอ โอ กันได้เลย โอเค ตอนนี้ก็เหลือประมาณ ยี่สิบ กว่าวินาทีนะครับ กราฟก็ดีดขึ้นมาเป็นแท่งเขียวนะครับ ผมก็จะเตรียมทบไม้ที่สองนะครับ ในการเปิดออเดอร์ซื้อลงนะ อันนี้เราใส่ไม้แรกไปที่ สองพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้นะครับ กราฟก็สวิงสวิงนะฮะ ปิ่มปิ่มจากจุดที่เราเข้านะฮะ มานะ เตรียมทบไม้กัน สาม สอง หนึ่ง นะครับ สรุปปิดแพ้นะครับ ผมก็ทบไม้ที่สองลงมาแบบนี้นะฮะ อ่ะนะครับ มารอลุ้นไม้ที่สองกันนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ทบนะครับ สังเกตของตัว เอ โอ ก็ยังเป็นสีแดงก็มีแนวโน้มนะครับ ในการวิ่งลงได้อยู่นะฮะ โอเค ตอนนี้เหลือ สิบ วินาทีสุดท้ายนะครับ กราฟก็ค่อนข้างปิ่มมากเลย สาม สอง หนึ่ง นะครับ โอเค สรุปแบบชนะแบบปิ่มๆนะครับ ชนะไปในไม้ที่สองนะครับ ก็โอเคนะฮะ win หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะฮะ เกือบได้ไปไม้สามกันแล้วนะฮะ ไปหาออเดอร์ลุยกันต่อนะฮะ
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ สามถึงสี่ รอบต่อวันนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ด เจ ที พี ครับ
โอเคครับสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นการเทรดทองคำนะครับกับตลาด โอ ที ซี อ่าตรงนี้เข้าเงื่อนไขการเข้า sell นะ เป็นภูเขาสีแดงนะครับ ลูกเล็กๆตรงนี้นะครับ จากเขียวเปลี่ยนเป็นแดงนะครับ แท่งเทียนก็อยู่ใต้เส้นกึ่งกลางของตัว Bollinger Band นะครับ หรือตัว บี บี นั่นเอง อ่ะ เราก็จะทำการเปิดซื้อลงในแท่งเทียนถัดไป มารอเปลี่ยนแท่งเทียนกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงมา โอเคครับ คู่ทองคำนี้นะฮะ ก็เทลงมายาวสวยงามเลย เป็นแท่งแดงใหญ่ๆ ยาวๆ ก็น่าจะปิดชนะไม้หนึ่งได้สวยงามนะครับ ห้า วิสุดท้าย สาม สอง หนึ่ง โอเค follow สิบ นะครับ ไหลตามแรง ก็ปิดชนะไปสวยงาม ไม่ต้องทบไม้กันเลยทีเดียวนะฮะ win กันมา สอง ออเดอร์กันแล้ว โอเค มาต่อกันฝั่งขา buy กันบ้างนะ sell ไปเยอะแล้ว เจอฝั่งขา buy พอดีสังเกตภูเขาลูกด้านล่างตรงนี้นะ เป็นลูกใหญ่ๆเขียวใหญ่มานี้นะ ก็โซนนี้นะครับ เอ โอ เป็นตั้งภูเขาตั้งขึ้นก็เป็นเทรนขาขึ้น ตรงนี้นะเป็นแท่งสีเขียวภูเขาตั้งขึ้นแล้ว ตรงนี้กราฟย่อลงมาราคาดีกว่าราคาเปิด ตรงแนวตรงนี้ใกล้ๆกับเส้นกิจด้วยนะฮะ มีโอกาสดีดกลับขึ้นไป อ่ะ เราก็มาทำการเปิด buy นะครับ ราคาดีกว่าราคาเปิดกันนะครับ ตรงนี้ อ่า เซตเวลา หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วก็ let's go buy แถวแนวเส้นกิจกันนะครับ โอเคนะฮะ ลุ้นกันอีก สามสิบ วินาที โอเค เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะฮะ กราฟก็ปิ่มมากๆเลย เดี๋ยวเราเตรียมทบไม้สองกันไว้ด้วยนะฮะ เอ ยู ดี เอ เจ เทลงมา เราเปิดไม้สองซื้อขึ้นไปนะ แนวเส้นกิจเอาไม่อยู่นะฮะ กราฟเทแรงนะฮะ คู่นี้ก็เปิดไม้สองแก้ไม้ขึ้นมาต่อตรงนี้นะครับ โอเค โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยนะฮะ ไม้สองก็เทลงมาแดงนะฮะ ตอนนี้ อ่ะ มารอลุ้นกันนะครับว่า เอ๊ะ ไม้สองเนี่ยนะ มันจะกลับขึ้นไปได้ไหมโอ้โห ดูทรงนี่ลงมาชนกรอบ บี บี โซนด้านล่างนะ ถ้าโซนชนกรอบแบบนี้นะ มีโอกาสเด้งได้นะครับ มีโอกาสเด้งได้ แต่น่าจะเป็นแท่งถัดไปนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ ตอนนี้ยังไงนะฮะ กราฟมีแรงดีดไหมอีก ยี่สิบ วินาทีนะครับ การเทรดแล้วก็จะเดินเงินแบบสามไม้นะครับ อ่ะนะฮะ A A U D U A เอ เจ นะ คู่ เอ เจ เริ่มมีแรงดีดขึ้นมาแล้วนะครับ ทำหางยาวแบบนี้ โอ้ ทันไหม โอ้ อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอ้โห ขาดแรงอีกนิดนึงมา เนี่ยผมเปิดทบไม้สามขึ้นไป เพราะว่ารูปแบบพฤติกรรมแท่งเทียนเนี้ย หางยาวแบบเนี้ยแรง rejection ดีนะฮะ ผมก็ทำการเปิด buy นะครับ ทบไม้ที่สามขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าสังเกตจากพฤติกรรมแล้วก็แรงอันนี้รอราคาย่อลงมาโซนด้านล่างด้วยนะครับเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์กราฟค่อนข้างเปิดกระโดดเลยนะครับ ไม้ใหญ่ๆผมก็เลยรอลงมาชัวร์หน่อยๆนะครับ ก็ได้เข้าราคาดีไปนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการสังเกตพฤติกรรมแท่งเทียนนะครับ คู่กับตัวเทคนิคด้วยนะฮะ ตัวเทคนิคก็ช่วยคัดกรองนะครับ ออเดอร์ให้เรา เราก็มาดูแนวรับแนวต้านพฤติกรรมแท่งเทียนประกอบการเทรดด้วยนะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้เหลืออีก สิบ วินาทีนะครับ ก็ขึ้นไปเขียวยาวเลยนะครับ ในแท่งนี้ อ่ะ นะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะครับ win หวานเจี๊ยบนะ ก็ win มา สาม ออเดอร์ สวยงามนะ สรุปผลการเทรดนะครับ ก็มาเทรด โอ ที ซี นะครับ กับตลาดวันเสาร์วันนี้นะ ก็ทำกำไรไปได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบหก บาทนะครับ กับเทคนิคตัว เอ โอ บวกกับ บี บี นะ เอาไว้ใช้นะครับ กับตลาดที่เป็นเทรนไหล แต่ก็ส่วนใหญ่เทคนิคนี้นะครับ ให้ระวังในเรื่องของการที่เราจะไป buy แถวแนวต้านด้วยนะครับ อย่างออเดอร์สุดท้ายเนี่ยนะ อย่างตัว เอ เจ เนี่ยนะครับ ก็อยู่ใกล้กับโซนแนวต้านกราฟก็ย่อค่อนข้างแรงนะครับ ก็อาจจะต้องรอราคานะครับ ขนาดรอราคากราฟยังไหลค่อนข้างลึกนะครับ ก็ต้องดูโซนดูแนวประกอบด้วย ถ้าไป buy แบบแถวแนวต้านจ๋าๆเลยนะครับ ก็ความเสี่ยงค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็รอกราฟอยู่ประมาณกลางๆนะครับ หรือแบบลงมาใกล้แนวรับนะครับ แล้วค่อยเปิดออเดอร์ buy นะครับ หรือถ้าจะ sell ก็อยู่ใกล้โซนแนวต้านนะครับ แล้วเราก็เข้า sell กันนั่นเอง โอเคนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ยังไม่เก่งในเรื่องของแนวรับแนวต้านนะครับ เราก็มีสคริปต์เทรดนะครับ เป็นตัวแนวรับแนวต้านตีให้อัตโนมัติ ก็ใครสนใจนะครับ ก็กดลิงก์เข้ากลุ่มนะครับ ทักหาแอดมินได้นะครับสำหรับตัวสคริปต์แนวรับแนวต้านอัตโนมัติ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ ก็มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ